สวัสดีครับมื้อนี้กับพ่อกับคนหลังคันคือเก่าครับมื้อนี้ก็สิพามาตก ปลา อ่างบางพระ ตอนนี้ก็ บ่ทันลงเบ็ดดอกเอาเบ็ดไว้ก่อนยันปลาตะเพียนมันหลายโพดเช้าๆมาปลาตะเพียนเข้า รอให้ประมาณสักหกโมงครึ่ง ก่อนก็สิลงเบ็ด บ่ทนใส่เหยื่อปลาตะเพียนหลายโพด ถ้าเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิได้บ่ หกโมงกว่าครับเริ่มลงเบ็ดแล้ว แดดเริ่มออกแล้ว ตะเพียนก็น่าสิไปแล้ว มาแล้วครับ ตัวที่สองครับ ตัวแรกเมื่อได้เปิดกล้องไว้ อันนี้ตัวที่สองมาแล้ว
ไปครับ
มา
ขั้นเหนียวคือ
เงี้ยนบ่ ลองเช็คสายแล้วนะแบบ
หมุน
ตัวที่สอง
ไม่ได้เนาะ
เดี๋ยว
นี่ขั้นคือมา
โอ้
ตามจริงมันต้อง มันน่าจะเกี่ยวขั้นนี่นะข่างกันนี่
เอออืม เบิ่งผลงาน
เกี่ยวขั้นเสือ
ใช่บ้างล่ะตัวน้ำเนี่ย อืมโอ้ สองตัว ท้องขาวแล้วตอนนี้ติดไม่ไม่ท้องขาวแล้ว
เดี๋ยวสอบตัวนี้
อืม ตายแล้วครับสกีด เอาเสียถังไว้ แต่ซอขนาดตัวแรกเสียดายตัวใหญ่ คือกล่องนะ อืม มาแล้วครับตัวที่สามครับ ตัวที่สามครับมาแล้ว
เดี๋ยวออกมาข้างนี้
โอ้ยมันไปข้างนั้นเออ
ข้างนี้ก็ได้เออ
เดี๋ยวไปเข้าไอ้ตุ่ม
ข้างขึ้นข้างบนรถ
อืมดิ่งไงเว้ย
ไอ้สวยเลย
เกี่ยวกันมากกันหนักเอ้าหลุด
โอ้ยหลุด
ไม่เกี่ยวขั้นนี้มากมันหลุดนะ
จ้า
โอ้
กินแต่คือแฉเนาะนี่
เอ้ยสามแล้ว
หลุดซ้ำ
ว่า
อืม
โอ้
คนข้างๆเพิ่นเอาแล้วครับ เอาแล้ว มาแล้ว ของตักนะ
อืมครับ
นี่
อืม ตักยาก เอาที่ใส่แนวตัก นี่บ่
เออนี่
อ่ะมันออกใหม่อันนี้ นี่นะ
ปีน
อัดอย่างเดียวเด้อเนี่ยโอ้ย
อืม
ที่โซกบอกก็ยังออก
ยี่สกมั้
เงี้ยบ่ ที่ถึงออก
โอ้ยรู้จำครับผม
อ๋อ
วันนี้
หลุดอีกแล้ว
เอาหญ้าบ่
อ่า
ปลานิ่นเลยครับผม
โอ้ไม่หญ้าเลย
เออหลุด
หึ อยู่บ่
เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วข้างๆก็เอาอีกแล้ว เมื่อกี้หลุดไป
อยู่กันน้อยเนาะ
หึ อยู่บ่
มา อยู่วะเนี่ย
โอ้ยอย่าบอกได้ไปพันกันนั่น
ไปพันกันมาวะนะ
พุ่นอุ้ยอ๋อ ถ้าคันคุณคืออยู่พุ่น
ยังวะ
โอ้พันกันมาเบิด
ติดอีกเลย
พันพัน ขวา
ยังเนาะติดยังเนาะ ไปสร้างเจ้าใหญ่
เปลี่ยนมากนี่
ตายเลยคนนี้นะ
ฮะ
ติดหยาเนี่ย
โอ้นี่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 
นั่นแหละนี่นี่นะ
ร่องกลางเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งสิลงไหม
ดูน้อยเนาะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยทันหมดทัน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 นะ
โอ้ยหมดแล้ว
ปึ๊บ ทันแน่วันนี้ตอนนี้บ่หลุดนะ
อย่าหลุดด้วยล่ะ
ตีผมนั่นอ้อ
บ่หลุดนะ เบิ่งไล่
มันออกปลา
เอาป้าบ่
อัดมันนี่ครับอันนี้
อัดลอยเลยเหรอ
อัดหน้าหน้า
อ่านเห็นรอย
ของคันนี้มา
สั่นลง
นี่ของคันนี้มาอีกแล้ว
เนี่ยว่าเนี่ย
เอา
อัดซาปุ๊บฟองเลยเหรอ
อืม ของอุ้ย ของมาอีกแล้ว เห็นตัวเนี่ย
ไหนมึงเข้ามา
เอออย่าลุดกันเลยกันเอาของมาของมา อย่าลุดกันเลยกันอ่ะเสร็จแล้วของตัก
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ว่ามันของคันนี้มามันเอายาก
มาแล้ว ของ
โอ้ยบ่เข้าเลย
มาเขา
พี่วัน
เดี๋ยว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  ไม่ใส่ถอดกางเกงก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เกาะคันนี้มา
ปล่อยปล่อยรอบป่ะครับเนี่ย
เออเออรู้ละรู้ละ
เออมามาแล้วมาแล้วมาต้น
อืมของซองเลยวะ
ของสองเลยกัน
มูนอุ้ยปุ้ย
มัน อืม เออ
ชอบเลย
ยังไงของดีเถอะวะ
ของมากเลยตัดแก่ เป็นพัน
อ่าตัวนี้บรุษครับเดี๋ยวก็ของมาเพียบ
วันนี้น้อยนึง แขข้างดีใช่ปะ
ฮะ
เออมาแขข่างเนาะ
แข
เท
แขขั้น
แขแห้งอีหลีปะ
โอ้
ขั้นนั่นขั้นนี่สินะ
เออวน
แขแห้งอีหลีปะ
อืม
กลางรวบไปหมดเลย
รวบมัด อยู่ตัวนี้อยู่ครับ อยู่หลุดไปหลายตัวแล้วตัวนี้อยู่
เฮ้ย
เอาดึงแล้วดึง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 จุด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 
เอางบปึ๊บมาปั๊บ
เอาเข่าปุ๊บเพิ่มมาไหนเอาเลย
โอ้
อัดมันขึ้น
รูด
เอาหลุดอีกแล้ว
โอ้ย
เอาจนจุดเลย
นี่ยังวะ
รุดอีกแล้ว
เห็นนั้นนี่เลยนี่
นั่นนั่นนั่นขันเอาเอายังไง
ใช่ไหม
โอ้เร็วเร็ว ไปแล้วมั้ง ไปลงเอาเอาวัดวัดวัดเอาเนี่ยขั้นแรกขั้นแรกขั้นแรกเออเอาเอาวัดเออเออเอานั่นแหละ
ไหนขั้นไหน
อยู่ งัดขึ้น
อยู่
งัดขึ้น
โอ้ยบ่ขนาดที่ฟังอยู่บัดนี้
เอาเอาถือกล่องให้เบิ่งมัน เอางัดงัดไปเลยมันสิ
เดี๋ยวเราโซฟาอยู่เลย แล้วเราโซฟา
อ้าว เรียบร้อย
เนี่ยเขาเขาป้าบ่
ขอปลา
อยู่อยู่บ่
มันมันอยู่อยู่นะผมออกมาเมื่อกี้มันอยู่อยู่ หนักตึงอยู่ ขอปลาได้ครับ
เขาป้าด้วยมั้ย
อยู่ป่ะป่ะ โอ้ เนาะ อันนี้
ติดหญ้าเขาเมื่อกี้นี่ลงไป ปลดปลา คิดว่าบ่อยู่อยู่
จับคันเบ็ดเลยนะ
อยู่ คิดว่าบ่อยู่ ติดในหญ้าเมื่อกี้นี่ โอ้ยเป็นตะคริวมาเลยลงน้ำดูผล นะ ได้มาอีกแล้วหมานหมานมือนี่หมานหมาน
รุดไปไร
รุดกระไรหมานหมานมือนี่ อ่าบ่
มาอีกแล้วป่ะครับ
บ่มึงนึงนี่แหละมัน ติดมันอยู่อยู่
โอ้ได้อยู่อยู่อยู่บ่
เออมันอยู่ในหญ้า
โอ้
บ่เสียเสียว
ดีอยู่เนาะ
<laughs> โอ้ยเป็นตะคริวเลยบัดนี้
โอ้ ลงน้ำดัวโพด
เออ
โพดเที่ยวนี่ผมอยู่ผมอยู่
อยู่ดึงจนตกแค่มันบ่อยู่ยังไงเอ้า
ไปใส่ระบาดเนี่ย
ไปใส่บัดนี้แล่นทางนี้เนี่ย
หาเพิ่นหุ่นบาดเนี่ย
ฮะ
จะขึ้นมา
เอาลากออกมาออกมาขึ้น เออขึ้นมาออกมาแล้ว
อยู่
เฮ้ยอยู่อยู่บ่ นี่เดี๋ยวแล่นอยู่นี่เดี๋ยวของตัก แต่ละของตักมัน
ตัวน้อย
หึ
ได้เยอะ
ได้อยู่ได้ โอ้บ่น้อยเลยให้เติบเลย โอ้ โอ้
กินกันพันโอ้ปากเกือบหลุด
แล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาแล้วเอ้า
เอา
บ่อยู่
อยู่บ่อยู่ฟาวล่างแล้วเนี่ย บ่อยู่อีกแล้วว้าวอีกแล้ว
เอ้ย นี่อย่างวะสั่งไฟไปหาเนี่ย
<laughs> ดึงจนขั้นเบ็ดอ่อน
เอ้า เกี่ยวคันนี้นี่
ติดกันบ่
มันคืออยู่คนละหมอง
ฮะ ไปเกี่ยวยังไม่อีกมันโอ้
เออเออ
บ่อยู่บ่ได้อยู่
เหยียบมึงเนาะ
ไปเลยหายเลยเนี่ย
ฮะ
หายเลยเนี่ย
คันไหนเนี่ย
ขั้นสี่สองนี่ขั้นนี้ หายเลยดึงเป็น
อ๋อเนี่ย
ต่อเอาไว้
ต่อจากไหนต่อทีเดียวไปหล่นปึ๊บ ตอดปึ๊บนู่นหายไปเลย เงียบ เงียบ จึ๊ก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 เอาแล้วเอาแล้วเอาเริ่มแล้วดึงปืดปืดดึงดึงเอาปืด เอออยู่วันนี้อยู่อยู่แน่นอน งัดขึ้นวันนี้อยู่แน่นอนวันนี้รอบนี้บ่มีพลาด
บางกันมันสิ้นบ่ว่า
เบิ่งไหนมันสิ้นบ่เอาหางมาแตะเบิ่งให้ซื้อแตะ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 รอบนี้อยู่แน่ อยู่ เรื่องไหนแล่นไปใส่อีก
เห็นสายป่ะครับ
โอ้นี่นี่มาไกลๆเนี่ยมาไกลๆแล้วมาแล้ว
พยายามมันเขาลองนี่แหละ
เออ
พันพัน
โอ้ยหลุดอีกแล้ว ตายมาสิหอดอยู่แล้วหลุดอีกแล้ว
ปล่อยมันอีกแล้วหลายตัว
โอ้ ไปอีกแล้ว มาสิหอดอยู่แล้วโอ้บอกว่าบ่อยู่อยู่เสยบัดนี้
ปล่อยมันอยู่มันก็นิ่งว่ะ
เออนิ่ง มันแอวแต่มันเจ็บปากมันมันบ่แล่น นิ่งเสยกินจังได๋จะกินเงียบเสย อืม
เจ็ดนอน
กินแล้วนิ่งเสย มาแล้วครับมาอีกแล้วครับมื้อนี้ มามาเริ่มมาแล้ว เริ่มกินแล้ว อืมคือจังเปียดเปียดเปียดบัดนี้ หึ เอา
นี่บ่
ตัวใหญ่บ่คือจังปิดหลอกดังอยู่แท้ อยู่ไสโตมันอุ้ยนี่แล่นนี่
เรียน
แล่นแห้งเลยวะ
โอ้ติดสมบัตินี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดวะ
ติดติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิลง
ติด
เดี๋ยวเดี๋ยวลง ติดติดวันนี้เดี๋ยวลง ใส่สวยครับใส่สวย อืมมาแล้วติดหญ้ามันลงมันติดหญ้า
แต่พอมันแห้งบางทีมันไง
มันตัวนี้ว่ามันใบบานนั่นบานนี่
ใส่โซ่เบิ่งเนี่ยมั้งโอ้ใส่เป็นโล่เลย เกือบโล่เว้ย
ตะคิด
โอ้ ใส่สวยครับใส่สวยมัน เดี๋ยวรถก็เสียดายอีกต้องลงเอา มันเขาอยู่ ว่ามันมันแลนมาอีกแล้วครับอยู่อีกแล้วเพิ่งเอาลงไปเมื่อกี้นี่
โอ้บ่อยู่
หึอยู่วะ
อืม หนักเงยมันตีด้วยนี่
อืม
อ่า
หนักเหี่ยวอ่ะ เพิ่งตีนไปเมื่อกี้นี่
ท่านเมื่อกี้เลยแหละ
อืม
เนี่ยคือเก่าอยู่
เออเหยื่อยังอยู่ตีกินเราตีลงไปเมื่อกี้เหยื่อยังอยู่กินอีกเหรอ
กินไหมเนี่ย
เออ
เมื่อกี้ตึกตึกตึกอีนี่จับ
เอาถารอวัดเลยวันนี้เอา ตีลงไปกินรอดถารอวัดเลยวันนี้
บอลปลาตะเพียน
เพี้ยนว่ามาดอกสายแล้ว
เพี้ยนนะดิ มาอยู่นะ
แดดแล้วแดดแล้วเว้ย กินข้าวแล้วครับ
เที่ยง
พักเที่ยง ปลากับพักเที่ยง เงียบปิดคือกันปลาพักเที่ยง คนกับพักเที่ยงกินข้าวกัน กินข้าววันนี้ครับกินข้าวเมื่อกี้นี้ ปลากินพอดีเลยแต่คนบ่กินปลาก็สิบ่กินน้ำดอก
ต่อไปมั้ย
กินข้าว กินข้าวยังว่างอยู่ แล่นกับบ่ทัน มาหมดสุขันเลยวันนี้
กินใกล้กันบ่ไหว
เฮ้ยอยู่ไส
นี่
นั่นบ่
ออกแล้วออกแล้ว
ออกยัง
ออกแล้วออกแล้ว
เอาออกนี่วะ เฮ้ยออกเว้ย
ออกแล้วออกแล้วเออ
มันว่าได้สิได้
ออก
ถึงมวยดำน้ำพิเศษ
โอ้
เออ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้ยผิดอยู่
เฮ้ย
ดีดีป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นั่นแหละ ลงก่อนบ่นี่
ผิดมันบวกกันเลยเบิดเนาะ
ติดมาอีกแล้ว ปลากระลุด ไม่เห็นให้เบ็ดพันแล้วก็ลุดหนี ยุงบันยังเลยบ่นี่ <laughs> ขาดเป็นสะเลย อยู่อีกแล้ว กินเงียบเถอะวะ เงียบเถอะ เงียบ
ก็ขึ้นเราคนงัดขึ้นน้ำ
งัดขึ้นงัดขึ้นบ่
ขึ้น
เอองัดขึ้นเลย
คุณอ่ะมันไปคุณอ่ะออกทางคุณอ่ะ
ใส่
เออพี่ไปสั่น
ไปหาพี่วันคุณอ่ะ
ฮะ
ไม่ไปยังน้ำหมดเลย
ไปยังบ่นี่เอ้าเล่นมาพี่ดิ
ไปแห้งแท้
แต่เพี้ยนดิ
บ่แม่น
พี่โอ้นี่มันอยู่นี่นี่มันต้องนี่
โอ้
พี่พี่มันมาพันเบ็ดพี่
เอ๊ะอีศกบ่
ยี่สบ ยี่สบอ่ะโอ้พี่มาพันเบ็ดพี่ พี่มาพี่บ่อย
โอ้เขานี่อีกแล้ว
พี่ใส่ไม่ใส่ พี่ใส่
ติดหินบ่
ที่เดิมพี่วัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
หรือมัน
โอ้ยนี่นี่มานี่นี่นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วปะนิน
โยยี่ศก
นิ่นบ่
นินนินนิน
นิ่นพี่ได้ใส่มาสั่น
โอ้มันคือไปแห้งแต่ว่า
นินนินโอ้ย
โอ้ยสวยเลยสวยสวยสวย
อ่า
เออนี่คือไข่สั่น
ไข่ไปแถไปเรื่อย
แท้ไก่เลยวะ
ยิ่งว่ะ
โอ้โห
จับไปดิ จับกระช่างมัน
โอ้ยใส่สวยใส่สวย
อืมใส่สวยเลยดอกเนี่ย
เอาแล้ว
มีเวลาหนึ่งชั่วโมง
ช่วงนี้อะ
โอ้
จับไปกัน
ช่วงนาทีทอง
สวย นี่ใส่สวยสวยสวย
ปลากิน อยู่ปะ อยู่ยัง
ดูครับวิธีแล่นกับป้าเลย
ยัง นี่
อืม
ออก
อ่า
เขา
โอ้รู้จอย
ฮะ
เอา
รู้อีกแล้ว
โอ้โห
หุ่นไปพันนั่งหุ่น
เออ โอ้
หุ่นพันกันหุ่น
พันกันมา
โอ้ย
กันบุรุษบุพันกันมาเนี่ยมันได้หลายอยู่มือนี่
โอ้ยมาเหมือนเลยเอา
มันตะเพียนมากินปุ๊บปุ๊บปุ๊บหน่อย มาแล้วบ่ละมาเก็บเด้อ
อย่ามาเพี้ยน
ตะเพียนสิมาแล้วบ่
เพี้ยนเก็บได้เนี่ย
เดี๋ยวเราล่องล่องอีกปั่นนึง
นี่ก็ สี่โมงกว่าแล้วครับ มื้อนี้ก็ พอได้ครับ พอพอได้อยู่แต่ก็ได้บ่หลาย แต่ว่ามายามใดก็ได้ยามนั้นแหละอ่างบางพระครับบ่เคยแห้วครับ
ได้อยู่สามสี่พัน
ได้ทุกรอบครับ
สองตัวไทย
เดี๋ยวถ้าเบิ่งปลาครับเดี๋ยวกลับเราสิให้เบิ่งปลาว่าได้หลายปานใดมื้อนี้แต่ก็หลุดหลายโพดเบิ่งวัดมากมีแต่แห้วแห้วมันเป็นหญ้าหลายอยู่ข้างล่าง ไอ้ข้างล่างมันเป็นหญ้าน้ำมันขึ้นแล้วมันมีแต่หญ้าปลามันแล่นเข้าหญ้าครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ปลาขาดหลายมื้อนี้
เดี๋ยว
มาแล้วครับ เจ้าถิ่นมาแล้วครับ เจ้าถิ่นมาแล้วก็ต้องหาทางเก็บเบ็ดครับตะเพียนครับ ถ้าได้เข้ามาแล้วเป็นฝูงเลยครับวันนี้สอกกับแรง มีแต่ตะเพียน นะ เกือบทุกขั้นเลยครับเป็นฝูงเลยเบ็ดย้อนมันน่ะ ตีตีเงี้ยลงมาไหนเลยตะเพียนทั้งนั้นเลย เอาไว้เอาเอาไว้กินหลายๆตัวไว้กินหลายๆตัว
กินแล้วอยู่บ่เลย
ไปเดียวหมดเลย
เบ็ดย้อนหมด ตีลงกินตีลงกินเนี่ยมาเป็นฝูงครับตะเพียนตะคำมา คำมาสิเป็นตะเพียนครับ
เงินหมดเลย
ตะเพียน คำมา
สายยันหมดเลย
สายย้อนหมด
กินแล้วอยู่
ดึงละ ดึงละ
มันตะเพียนบ่ล่ะมันคือดึงแห้งเลย
เออเอา เออปลาปลานิ่นซะละคิดว่าแต่ตะเพียนไรนะ
คือยังเศร้าบ่
เออเมื่อเช้า
อืม
เมื่อเช้าก็ว่าแต่ตะเพียนตะเพียนเป็นปลานิ่น
อืม
เออปลานิ่นซะน่ะ
มึงดู
นั่น
เอ้า ป่านิ่นตัวนี้
ปลานิ่น
โอ้ย
เฮ้ยปลานิ่นกินมากิน
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาวันนี้เอาว่าแต่ตะเพียนว่าแต่เจ้าทินบุญ กินบ่ทุกขั้นที่ไหนได้โอ้
ไปใส่ไล่เด้อตะเพียน
ใส่ลายตะเพียนได้
แม่นบ่ล่ะ
อ่าที่จอนในแม่นมัน
ที่ไหนได้ เออขนาดกินอีกแล้วมั้ง อย่าบอกนะว่าเป็นโอ้ยปลานิ่น
โอ้ย
ไปใส่ไล่มัน
เนี่ยเออ มา
เอาเนี่ยมาตักคนละ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักก่อนมา
เพื่อนจากดิบนะ
เนี่ย ตักก่อนตักก่อน
เอาเอาเขาป้าเขาป้า
โอ้ยเข้าปลาเลยเนี่ย เนี่ย
ปิดท้ายด้วยปลานิ่น
ปลานิ่นสุดท้ายว่าแต่ตะเพียนโอ
กินย้อนย้อนหมุนเล่นอยู่นี่
ย หมุนเหรียญตอกแตกแตกแตกอยู่
ไง
พูน เบื้องที่ละ
สี่โมงครึ่งอะ
ปลานิ่นครับโอ้
อันนี้ก็บ่แม่นหมดเลยนี่
ฮะ
อันนี้ก็บ่แม่นหมดเลยนี่มันฝูงนิ่นลงเหรอ
ปลานิ่น เออ
ป๊าดโธ่
ว้าบัดนี้ว่าแต่ตะเพียนสิเข่าตอนแรกที่ไหนได้ตะเพียนจังไดบัดนี้
ตะเพียนแนวไหนเนาะบาดเนี่ย
ไปอย่างเดียวเลย
แลนอย่างเดียวเลยบัดนี้
ปิดปิดปิดลองปิดเขาอีกครับ
ไอ้ดึงให้มันโอ้ยแลนปืดเลยบัดนี้
เอาเอาพี่พี่
ของตักของตัก
โอ้ตายตายเขานะเขานะ
พี่มาข้างพี่มาข้างพี่
ฮะ ของ
มาข้างพี่มันขวมมาพี่เลย
ปืดแลนปืดเลยบัดนี้
เดี๋ยวมันเข้าปลา มาข้างพี่หนักๆเลย
เขาป้าด้วยเลย
เขาปลาแล้ว โอ้คุณ ว่าแต่ตอนแรกมาตะเพียนสิเข่าที่ไหนได้ทั้งปลานิ่นทั้งปลายังก็บ่หัว
มาตะเพียน
โอ้
เขาไปใช้ละปลายเอ็น
ใส่ละปลา
เอาอันมาทำมาล่องล่องนี่ได้
คุณครับคุณ
โอ้
ไปใช้ละ
อาบอย่างเดียวเลยผมสนใจเลยผมอะ
เอออัดเลย
ไปใช้ละ
เห็นหรอ อุ้ย เห็น อุ้ยอืด
คุณอะ
ไม่ยอม
บ่เอาเลย
เอา ค่อยๆไปสูงมัน
เอา
เอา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 
ตะเพียนหรือนิ่นเนี่ย
ปลานิ่นนี่นี่ปลานิ่น
ว่าตะเพียนไอ้ไอ้
ยี่สก
ยี่สก
ปลานิ่นสามโลไง
โอ้หลุด
รูดสามโอ้ย
บ่ได้เห็นตัวซ้ำ
ปลาตะเพียนยังหนักเถอะมา
โอ้เดี๋ยวเพี้ยนลากออกบักยังคักวะ
ตะเพียนลากหลอกดังปีดปีดปีดเลยวะ
เออ
ฝูงปลานิลถล่มหรือตะเพียน หลุดอีกแล้ว
เรียกแม่
เบิ่งผลงานครับมันนี้
หู้เลยเรียกตัวนี้ผมผมซื้อตลอด
มันนี้เบิ่งผลงานว่า
มันตกปลา
ตอนแรก ก็กินอยู่แต่ว่า
กินได้ต้นอยู่
แต่ว่า
หลุดเป็นสิบ
มายำได้ก็บ่เหี่ยวนะครับบางพระ
แง่วแล้วตะเพียน
เพียน
เออคุณกับทั้งขาด
คุณตั้งขา
มากที่เหลือตัวเดียว
อันนี้ได้แค่ครึ่งเดียวครับ
เออ ปล่อย ปล่อยถึงครับปล่อยปลาถึง นี่ วัดไทยเป็นลมอันนี้
มือดำน้ำ
ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับ